ช่อง Tam Jai To Day คุณหนูใหญ่บ้านตระกูลฉิน ตอนที่ห้าสิบสามเจ้าเป็นตัวซวยก็อย่าลากข้าไปเดือดร้อนด้วย ฉินหลิวซีหลับไปและไม่ได้ลุกมากินข้าวเที่ยงด้วยซ้ำจนกระทั่งยามเซินหนึ่งนางจึงลืมตาขึ้นรวบรวมสติและลุกขึ้นนั่ง คุณชายท่านตื่นแล้วเฉินผีที่กำลังงีบหลับอยู่ลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวและรินน้ำชาให้นางท่านหลับลึกข้าก็เลยไม่ได้ปลุกท่านอาหารเที่ยงยังอยู่ในกล่องอุ่นๆท่านอยากจะกินกล่องนี้หรือจะรับขนมดีขอรับ ฉินหลิวซีรับถ้วยชามาพลางเอ่ยเป็นเวลาใดแล้ว นางเงยหน้ามองเฉินผีแล้วขมวดคิ้วทันที คุณชายทำไมหรือขอรับ ฉินหลิวซีเอ่ยเราถึงไหนกันแล้ว เจ้ามีเคราะห์จะเลือดตกยางออก หา ฉินหลิวซีนิ้วหน้ามองใบหน้าที่มีกลิ่นอายเลือดลอยขึ้นจางๆแม้ว่าจะได้เลือดแต่ก็ไม่มีอันตรายจนถึงแก่ชีวิตจึงเอ่ยต่อไปว่าเจ้ามีเหรียญอีแปดทองแดงหรือไม่ เฉินผีรู้นิสัยของนางดีรีบหยิบเหรียญทองแดงออกจากกระเป๋าในแขนเสื้อส่งให้นาง ฉินหลิวซีรับไปและโยนขึ้นอย่างง่ายๆในขณะที่มือข้างหนึ่งนับนิ้วคำนวณไปด้วย นางโยนอีกครั้ง นิ้วมือเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เฉินผีรออย่างเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานฉินหลิวซีก็เก็บเหรียญทองแดงพลางเอ่ยหยุดเถิดเราเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้ว เฉินผีเปิดประตูรถม้าและตะโกนให้หยุดทันที หัวหลางควบม้าเข้าไปและเอ่ยถามเฉินผีน้อยเกิดอะไรขึ้นหรือ หยุดเถิดคุณชายของข้าบอกว่าไปต่อไม่ได้แล้ว หัวหลางชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยรอสักครู่ เขาควบม้าไปยังรถม้าของชีเชียนเพื่อรายงาน ชีเชียนที่กำลังพิงหน้าผากงีบหลับได้ยินเช่นนั้นก็เหลือบมองนาฬิกาแดดและเอ่ยหยุด เขาลงจากรถม้าอิงหนานเองก็เดินตามมาด้วยไหนท่านอยู่ดีๆพวกเราถึงเดินทางต่อไปไม่ได้เล่าขอรับ ชินหลิวซีลงจากรถม้าแล้วกำลังมองดูสภาพแวดล้อมและท้องฟ้าตอนนี้พวกเขาอยู่บนถนนทางการที่ล้อมรอบด้วยภูเขาตามที่องครักษ์บอกพวกเขากำลังจะผ่านเข้าไปในช่องเขาแคบและสูงชันแห่งหนึ่ง ท่านหมอฉิน ฉินหลิวซีหมุนตัวกลับมา ชีเชียนเห็นว่าใบหน้าด้านหนึ่งของนางมีรอยแดงดูมีเลือดฝาดจึงเบนสายตาไปทางอื่นและประสานมือถามข้าได้ยินว่าท่านเรียกให้พวกเราหยุดหรือ อืมฉินหลิวซีเอ่ยนี่อีกครึ่งชั่วยามจะมีฝนตกหนักและค่อนข้างกระทันหัน การข้ามช่องเขาจะเสี่ยงอันตราย หยุดแล้วหาที่กำบังลมฝนก่อนชั่วคราวเถิด ฉีเชี่ยนและคนอื่นๆต่างก็อึ้งงันไป อิงหนานเงยหน้ามองดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าและอดเอ่ยออกมาไม่ได้ไม่สิท่านหมอฉินแดดยังแรงออกอย่างนี้ท่านว่าฝนจะตกอย่างนั้นหรือ ล้อเล่นกันหรือไร ชีเชียนเองก็ลังเลเล็กน้อยแม้ว่าอาการป่วยของท่านย่าเขาจะไม่ได้ถึงกับอยู่ในภาวะวิกฤตแต่หากเขากลับไปได้เร็วหนึ่งวันท่านย่าของเขาก็จะทุกข์ทรมานน้อยลงหนึ่งวันด้วยดังนั้นหากเป็นไปได้เขาก็อยากจะกลับไปให้เร็วที่สุด ใช่ข้าบอกว่าฝนจะตกถ้าเจ้าอยากไปก็ไปเถิดชินลิวซีเหลือบมองเขาและยิ้มออกมาแต่ข้าเห็นว่าจุดเทียนถิงสองของเจ้ามีรอยจมูกก็มีรอยสีหน้าดำคล้ำซึ่งเป็นสัญญาณของการเสียทรัพย์เกรงว่าในอีกไม่นานอาชีพขุนนางของเจ้าก็คงจะไม่ราบรื่น ตอนนี้จุดอินถังสามก็ดำคล้ำกลิ่นอายเลือดปกคลุมใบหน้าหากยังฝืนไปต่อ เจ้าจะกลายเป็นคนที่เร่งให้เกิดความโชคร้ายคนนั้น เจ้าเป็นตัวซวยก็ไม่เป็นไรหรอก แต่จะมาทำให้พวกเราเดือดร้อนไปด้วยไม่ได้เฉินผีไปเอาสัมภาระของเรามา ขอรับ อิงหนานถูกฉินหลิวซีวิจารณ์หงเฮงเช่นนั้นก็โกรธจนควันออกหูเขาแทบจะพุ่งเข้าไปและถกแขนเสื้อถามหาเหตุผลกับอีกฝ่ายแล้ว แต่หัวหลางกลับรั้งเขาไว้ด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายครั้ง เมื่อวานเจ้าก็ทำถุงเงินหายมิใช่หรือหัวหลางเตือนเขาด้วยเสียงแผ่วเบาข้างหูเจ้าทำให้นายท่านโกรธจนส่งเจ้าไปที่อิงถัง อิงหนานตัวแข็งทื่อปลายนิ้วชาไปในทันทีพอเจ้านายโมโหเขาก็อดรู้สึกกระวนกระวายใจไม่ได้ตอนที่ออกไปทำงานจึงทำถุงเงินหายท่านหมอฉินคงไม่ได้สะกดรอยตามเขาไปหรอกกระมัง ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือท่านหมอฉินมาจากอารามเต๋าและหากที่เอ่ยออกเมื่อครู่นี้ถูกต้องทั้งหมด ดังนั้นเขาเป็นตัวซวยอย่างนั้นหรือ ตอนที่ห้าสิบสี่แม่นยิ่งกว่าตาเห็น โบราณว่าไว้เชื่อไว้ก่อนดีกว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคำทำนายที่ตรงไปตรงมาและเด็ดขาดของท่านหมอฉินแล้วฉีเชี่ยนก็เลือกที่จะเชื่อตาม ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็พูดเรื่องที่เกิดขึ้นกับอิงหนานได้อย่างแม่นยำ หัวหลางรีบสั่งให้คนไปหาที่กำบังลมฝนทันทีเพียงแต่ที่นี่ล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วจะให้พวกเขาไปหาที่ไหนได้ ไปทางทิศตะวันตกเถิดฉินหลิวซีหันหน้าไปทางทิศตะวันตก หัวหลางหันไปมองเจ้านายของตนโดยสัญชาตญาณเมื่อเห็นว่าเขาพยักหน้าจึงนำคนมุ่งหน้าไปสำรวจทาง ไม่นานนะก็ส่งคนหนึ่งกลับมารายงานว่าไม่ไกลจากช่องเขามีวัดร้างเล็กๆแห่งหนึ่งที่บัดนี้น่าจะเป็นที่พักชั่วคราวของพวกนายพรานล่าสัตว์ ฉีเชี่ยนเหลือบมองฉินหลิวซีพลางครุ่นคิด อิงหนานประหม่ายิ่งขึ้นไปอีกนี่มันแม่นอีกแล้ว คนทั้งกลุ่มรีบเร่งเดินทางไปยังวัดร้างทันทีจนกระทั่งพวกเขาเข้าไปในวัดร้างได้แล้วท้องฟ้าก็ยังคงแจ่มใสทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าฝนจะตกจริงหรือคงไม่ได้พูดจาเหลวไหลหรอกนะ หัวหลางนำผู้คนไปจัดการกับสภาพทรุดโทรมของวัดร้างไว้ก่อนแล้วหลังจากปัดกวาดทำความสะอาดสถานที่พวกเขาก็ปูผ้าและเก็บกิ่งไม้แห้งจากในป่าด้านนอกกลับมาเตรียมไว้ ชินหลิวซีเห็นเช่นนั้นก็เอ่ยกับฉีเชี่ยนคนคุ้มกันของท่านไม่เลวเลยเดินหนึ่งก้าวคิดล่วงหน้าไปสิบเก้ารู้จักคิดการล่วงหน้าฉลาดมีไหวพริบมีความจกรักภักดีรับผิดชอบงานใหญ่ได้ หัวหลางได้รับคำชมอย่างกระทันหันก็มีความสุขมากเขาประสานมือคำนับท่านหมอฉินล้อเล่นแล้ว เฉินพีเอ่ยอย่างภาคภูมิใจคุณชายของข้าไม่เคยมองคนผิด ถ้าเขาบอกว่าท่านรับผิดชอบงานใหญ่ได้ก็หมายความเช่นนั้นจริงๆหัวหลางยิ้มกว้างขึ้นหยิบขนมงาออกมาจากแขนเสื้อแล้วส่งให้เฉินผี เช่นนั้นก็ต้องขอบคุณคุณชายของเจ้าที่ชมข้า อิงหนานที่อยู่ข้างๆมองมาขอบตาของเขาแดงเล็กน้อยนางไม่ได้เอ่ยเรื่องดีๆของเขาเอาแต่เอ่ยเรื่องแย่ๆองครักษ์คนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมผลพุทราจำนวนหนึ่งในอ้อมแขนเอ่ยมีต้นพุทราอยู่หลังวัดร้างนี้ต้นหนึ่งดูเหมือนจะมีอายุพอควรบนต้นมีลูกอยู่บ้างข้าน้อยก็เลยเด็ดมันลงมา ฉินหลิวซีตาเป็นประกายและลุกขึ้นยืนทันที นางทำนายด้วยว่าจะมีเรื่องน่ายินดีอย่างคาดไม่ถึงระหว่างการเดินทางครั้งนี้หรือว่ามันจะอยู่ที่นี่กัน ต้นพุทรานี้อยู่ที่ใดหรือ อยู่ข้างหลังขอรับโน่น ตรงนั้นแหละองครักษ์ชี้ไปทันที ฉินหลิวซีและเฉินพีมองออกไปและเห็นว่าตรงตำแหน่งทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดร้างนี้มีรอยแตกหักกลายเป็นช่องหน้าต่างใหญ่ๆจนสามารถมองเห็นว่ามีต้นพุทราต้นหนึ่งอยู่ด้านนอกลำต้นของมันหนาเกรงว่าน่าจะมีอายุหลายสิบปีแล้ว ชีเชียนเห็นท่าทางฉินหลิวซีนอกสนใจเช่นนั้นจึงเอ่ยถามขึ้นท่านหมอฉินหรือว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับต้นพุทรานี้ อาก็แค่ต้นพุทราต้นหนึ่งจะมีอะไรผิดปกติได้รีบมาชิมความหวานของพุทราต้นนี้กันเถิดฉินหลิวซียิ้ม ฉีเชียนไม่ได้เผยออกมาให้เห็นทางสีหน้า แต่กลับรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ไว้วางใจเขา ฟ้าเริ่มมืดลงแล้วขอรับตาหยงองครักษ์คนหนึ่งที่เฝ้าอยู่ตรงทางเข้าอุทานออกมาด้วยความตกใจ ทันทีที่สิ้นเสียงเอ่ยของเขาลมก็พัดแรงจนราวป่าสั่นไหวเสียงดังสนั่นท้องฟ้าค่อยๆปกคลุมด้วยเมฆดำมืดไม่มีแสงใดเล็ดลอดเข้ามาได้ ยังไม่ทันถึงพ้นช่วงเวลาจิบชาหนึ่งถ้วยดีก็มีเสียงฟ้าร้องดังขึ้น หลังจากนั้นฝนก็เทลงมาอย่างหนักรวดเร็วและรุนแรง ทุกคนทยอยกันหันไปมองฉินหลิวซีที่กำลังดื่มชาและกินขนมด้วยสายตายำเกรง แม่นอีกแล้ว อิงหนานกลืนน้ำลายไม่เป็นไรเขายังไม่มีเลือดออกยังนับว่าแม่นไม่ได้ นายท่านข้าจะออกไปดูหน่อยว่าฝนตกหนักแค่ไหนนะขอรับเขาลุกขึ้นยืนและเดินไปที่ประตูทางเข้าเดินไปได้เพียงสามก้าวเท่านั้นจู่ๆเขาก็เจ็บหน้าผากและตาลายขึ้นมาอย่างกระทันหัน เสียงปังดังขึ้น กระเบื้องแผ่นหนึ่งหล่นลงมา อิงหนานลูบหน้าผากตนเองก่อนจะพบเลือดแดงๆแม้จะไม่มากแต่ก็เป็นเลือด จุดอิ่งถังดำคล้ำเลือดตกยางออกแม่นอย่างกับตาเห็น ทุกคน หากอยากให้ปรมาจารย์ทำนายดวงให้ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินเท่าใด ภายใต้สายตาอันยำเกรงของทุกคนฉินหลิวซีแย้มยิ้มด้วยสีหน้าอย่างคนเก็บงำความสามารถ หนึ่ง ยามเซินคือช่วงเวลา สิบห้าถึงสิบเจ็ดนาฬิกา สอง จุดเทียนถิงจุดกึ่งกลางหน้าผาก สาม จุดอินถังจุดกึ่งกลางหว่างคิ้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ห้าสิบห้าจงทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ฟ้าร้องกึกก้องดังที่ฉินหลิวซีว่าไว้ฝนในฤดูใบไม้ร่วงตกลงมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงวัดร้างไม่มีประตูปิดลมและฝนด้านนอกพัดเข้ามาพร้อมกับความชื้นทำให้พวกเขารู้สึกหนาว หัวหลางวางเรียงไม้ฟืนที่พวกเขาเก็บมาเตรียมไว้ก่อนหน้านี้และก่อกองไฟขึ้นมากองหนึ่งไอความร้อนขับไล่ความหนาวเย็นออกไปอย่างรวดเร็ว ท่านหมอฝึกเต๋ามานานกี่ปีแล้วหรือชีเชียนหันไปมองฉินหลิวซีที่นั่งขัดสมาธิอยู่ทางด้านหนึ่งแสงไฟส่องใบหน้าซีกหนึ่งอาบย้อมให้เป็นสีแดงพร่างพราวมันทำให้เขาแยกแยะไม่ออกว่าคนตรงหน้าเป็นบุรุษหรือสตรีกันแน่ ข้าเข้าสู่ลัทธิเต๋าตอนอายุห้าขวบ เร็วถึงเพียงนั้นท่านหมอฉินดูเหมือนยังไม่ถึงวัยสวมหมวกด้วยซ้ำหัวหลางถอนหายใจ ฉินหลิวซีแน่นอนปีนี้ข้าอายุแค่สิบห้า มีเสียงดังเกรียวกราว เด็กขนาดนั้นเลย การฝึกเต๋านอกจากจะขับไล่ปีศาจความชั่วร้ายยังต้องช่วยให้คนพ้นเคราะห์ภัยและความทุกข์ยากดูตำแหน่งสุสานกำหนดฮวงจุ้ยและต้องมีวิชาแพทย์สูงส่งเหมือนกับท่านหมอฉินด้วยหรือ ฉีเชี่ยนเอ่ยถามอย่างลองเชิง ฉินหลิวซีหันไปมองเขาด้วยท่าทีคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มคุณชายฉีถามตรงไปตรงมาจริงๆข้าเพียงแต่อยากรู้จริงๆเท่านั้นหากท่านหมอฉินลำบากใจที่จะตอบก็ถือเสียว่าเชียนไม่ได้ถาม ก็ไม่ใช่เรื่องที่เอ่ยไม่ได้หรอก โบราณว่าไว้สิบเต๋าเก้าวิชาแพทย์ คนที่ฝึกเต๋าส่วนใหญ่จะรู้วิชาแพทย์อยู่ที่ว่าจะเชี่ยวชาญหรือไม่เท่านั้นชินหลิวซีเอ่ยสิ่งที่ผู้ฝึกเต๋าต้องการในท้ายที่สุดก็ไม่พ้นการมีอายุยืนยาวเป็นอมตะรู้จักรักษาสุขภาพย่อมรู้วิชาแพทย์รู้จักบำเพ็ญเพียรจึงบรรลุเซียนได้ อิงหนานที่นั่งยองๆอยู่ไม่ไกลและปิดปากเงียบออดไม่ได้ที่จะเอ่ยแทรกในโลกนี้มีเทพเซียนที่ไม่แก่ไม่ตายจริงๆหรือขอรับ ไม่มีถ้ามีก็แปลว่าหลอกท่านอยู่ใครเชื่อก็โง่ อิงหนาน ก็เมื่อครู่นี้ท่านพูดออกมาเอง ฉินหลิวซียิ้มขึ้นชื่อว่านักพรตโบราณว่าเทพกำลอหลอกเจ้ามานานปีก็มี ความจริงแล้วคนที่ว่าบรรลุเต๋าก็มีแต่คนที่ตายไปแล้วเหลือไว้แต่กายเนื้อวิญญาณกลับคืนสู่สวรรค์ เมื่อมาจุติเป็นมนุษย์อีกครั้งย่อมอุดมด้วยทรัพย์สมบัติและพรนับพันอันเนื่องมาจากบุญและคุณงามความดีที่สั่งสมไว้ในชาติก่อนอ้อ ส่วนที่มีบุญและบำเพ็ญมามากก็อาจจะอายุยืนยาวกว่าปุถุชนทั่วไป ทุกคนต่างตกตะลึงอึ้งไป ชินหลิวซีเอ่ยดังนั้นอย่าได้เชื่อเรื่องความเป็นอมตะไม่มีความเป็นอมตะบนโลกนี้ทุกคนจะต้องตายในที่สุด ล้อเล่นอะไรกันถ้าหากมีความเป็นอมตะอยู่จริงๆนางก็จะบอกว่าไม่มีอยู่ดีไม่อย่างนั้นหากมีใครเอาเรื่องนี้ไปกราบทูลฮ่องเต้เข้านางก็จะต้องถูกจับตัวไปหลอมยาอายุวัฒนะอะไรนั่นไม่เท่ากับเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองหรอกหรือ ชินหลิวซีป้องกันตัวเองอีกชั้นหนึ่งคำพูดวันนี้ออกมาจากปากของข้าและเข้าสู่หูของพวกท่าน แค่ฟังไว้แต่อย่าพูดไปเด็ดขาดว่าข้าพูดข้าไม่ยอมรับใครทำวจีกรรมเฮอะ นี่คือคำเตือน ชีเชี่ยนเหลือบมองคนของเขาทุกคนพากันแสดงท่าทีอย่างรวดเร็วท่านหมอชินไม่ต้องกังวลเราจะไม่เอ่ยเรื่องนี้ออกไปส่งเดช เอ่ยออกไปส่งเดชก็ไม่เป็นไรถึงอย่างไรคนที่จะโชคร้ายและได้รับผลกรรมก็คือพวกท่านชินหลิวซียิ้ม เช่นนั้นท่านหมอชินไม่มีความอมตะแล้วอายุยืนเล่า อายุยืนยาวมีแน่นอนรักษาสุขภาพของเจ้าสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้น ทำความดีให้กว้างขวาง และจะมีประโยชน์ต่อตัวเจ้าเองชินหลิวซียกมือข้างหนึ่งแล้วเอ่ย มีคำกล่าวในลัทธิแต่ว่าจงทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วจะดีเอง จงทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนทุกคนพึมพำคำเหล่านี้และจดจำไว้ในใจ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมครามราวกับว่ามีอะไรถล่มลงมา นายท่านหรือว่าให้ข้าน้อยออกไปดูสักหน่อยหัวหลางลุกขึ้นยืนด้วยคิดจะออกไปตรวจสอบดู ชีเชียนหันมองฉินหลิวซีโดยสัญชาตญาณอยากรู้ว่าอีกฝ่ายคิดเห็นอย่างไร ฉินหลิวซีเอ่ยไม่ต้องไปหรอกข้างนอกฝนตกหนักคาดว่าเป็นภูเขาถล่มรอให้ฝนหยุดค่อยออกไปดูก็ไม่สาย เช่นนั้นก็รอก่อนชีเชียนราวกับว่าตามนาง เปรี้ยง ครืน ต้นพุทราต้นนั้นถูกฟ้าผ่าองครักษ์ที่นั่งหันหน้าไปทางหน้าต่างที่สามารถมองเห็นต้นพุทราได้ร้องตะโกนออกมาทันใด ตอนที่ห้าสิบหกไม้ที่ถูกฟ้าผ่า ต้นพุทราถูกฟ้าผ่าแล้ว ทุกคนหันไปมองโดยสัญชาตญาณและก็เห็นว่าต้นพุทราที่เห็นผ่านหน้าต่างนั้นเกิดไฟลุกไหม้ในทันทีหลังจากถูกฟ้าผ่าแต่ก็ดับลงไปอย่างรวดเร็วเพราะฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ฉินหลิวซีขยับตัวลุกขึ้นและวิ่งไปที่หน้าต่างเพื่อมองดูเรื่องน่ายินดีที่ไม่คาดคิดเรื่องน่ายินดีที่ไม่คาดคิดจริงๆชีเชียนและคนอื่นๆรู้สึกแปลกใจก็เพียงแค่ต้นไม้ถูกฟ้าผ่าไม่ใช่หรือ ท่าทางนางมีความสุขราวกับได้เห็นทองคำสักหมื่นตำลึงกระนั้น เฉินพีเองก็มีความสุขมากเช่นกันเขากำลังจะอ้าปากเอ่ยอะไรแต่เมื่อหางตาเห็นว่ามีผู้คนมากมายเช่นนี้จึงเปลี่ยนคำพูดเป็นคุณชายต้นไม้ต้นนี้ช่างน่าสงสารจริงๆใช่น่าสงสารมาก เดี๋ยวเราต้องไปช่วยมันสักหน่อยแล้วฉินหลิวซีพยักหน้าอย่างจริงจัง ทั้งสองมองหน้ากันเผยรอยยิ้มที่ค่อนข้างไม่บริสุทธิ์ออกมา ฉีเชียน เขายิ่งรู้สึกแปลกๆมากขึ้นทุกที ฝนตกอยู่ครึ่งชั่วยามก็หยุดลงท้องฟ้าก็เริ่มมืดหากพวกเขายังไม่ออกเดินทางอีกคืนนี้คงต้องนอนในป่าหรือไม่ก็ต้องหาบ้านชาวนาพักแรมแล้ว พวกหัวหลางทำการเก็บกวาดส่วนฉินหลิวซีกลับยืมดาบและคนจากฉีเชี่ยนแล้ววิ่งไปทางด้านหลัง ให้ข้าช่วยท่านเถิดหัวหลางขันอาสาเขายังนึกถึงคำชมของฉินหลิวซีและต้องการทำอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นการตอบแทนบ้าง ฉินหลิวซีไม่ได้คิดอะไรมากนำเฉินผีและอีกฝ่ายเดินออกไป ฉีเชี่ยนนึกอยากรู้จึงตามออกไปด้วย ฉินหลิวซีไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่สั่งให้หัวหลางตัดไม้พุทราที่ถูกฟ้าผ่าไม่เกรียมเล็กน้อยนั้นลงมา ท่านหมอฉินนี่มัน ฉินหลิวซีมองหัวหลางปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ในใจก็คิดว่าถึงอย่างไรเขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของหัวหลางจึงเอ่ยตอบไม้พุทราที่ถูกฟ้าผ่าสำหรับพวกท่านแล้วไม่มีค่าอะไรสำหรับพวกเราชาวเต๋าไม้ที่ถูกฟ้าผ่าเป็นของดีสำหรับป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่หาได้ยากนัก สามารถปราบภูตผีปีศาจกำจัดความชั่วร้ายได้หยุดไปเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยต่อคุณชายฉีคงจะไม่แย่งข้าหรอกกระมัง ตนเองรู้สึกระแวดระวังอยู่บ้าง ฉีเชี่ยนกระแอมเบาๆไม่อย่างแน่นอน แต่ในเมื่อมันสามารถปราบภูตผีปีศาจกำจัดความชั่วร้ายได้หากข้าได้สักชิ้นเล็กๆไว้เป็นยันคุ้มครองตัวคงจะดีไม่น้อย แปลว่าไม่แย่งแต่ขอสักหน่อย หัวหลางตัดไม้ที่ถูกฟ้าผ่ายาวประมาณครึ่งแขนลงมาแล้วยื่นส่งให้ฉินหลิวซีแต่เฉินผีกลับชิงรับไปก่อน ฉินหลิวซีมองดูไม้ที่ถูกฟ้าผ่าที่ยังคงสมบูรณ์นั้นด้วยความตระหนี่เล็กน้อยดูแล้วน่าจะมีมุมที่สามารถตัดเอาไปแกะสลักเป็นของวิเศษชิ้นเล็กๆให้ท่านได้ ฉีเชี่ยนยิ้มออกมาทันทีประสานมือพลางเอ่ยเช่นนั้นข้าก็ต้องขอบคุณท่านหมอฉินสำหรับความเอื้อเฟื้อแล้ว ฉินหลิวซีย่นจมูกพลางมองไปยังหัวหลางด้วยท่าทางลังเลว่าเขาควรจะได้ด้วยหรือไม่ ผู้รู้เห็นก็ควรจะได้ส่วนแบ่งด้วยมิใช่หรือ หัวหลางโบกมือและเอ่ยอย่างใจกว้างท่านหมอฉินสามารถนำสิ่งนี้ไปใช้ได้อย่างดีข้าคงไม่ต้องการหรอก แต่ถ้าท่านมียันคุ้มครองให้ปลอดภัยอะไรพวกนั้นข้าก็อยากจะขอสักแผ่นไปให้ภรรยาของข้า ฉินหลิวซีเลิกคิ้วและมองดูหงเฮงของเขาอย่างละเอียดเอ่ยด้วยรอยยิ้มใต้เท้าหัวกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วนี่ หัวหลางดีใจทันทีแค่มองแวบเดียวท่านก็รู้เลยหรือ ตอนที่เขาออกเดินทางมากับเจ้านายของเขาภรรยาของเขาเพิ่งจะตั้งครรภ์ได้สองเดือนและเขาก็ไม่ได้บอกกับใครเลยท่านหมอฉินสามารถมองออกได้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆเรือนของบุตรธิดาแวววาวเต็มอิ่มและชุ่มชื้นมีสีเหลืองอ่อนจุดเหรินจงหนึ่งมีสีม่วงเจ้าจะได้ลูกแฝดฉินหลิวซีหยิบยันคุ้มครองให้ปลอดภัยสองแผ่นจากอกเสื้อออกมายื่นให้เขาถือเสียว่าเป็นการตอบแทนที่ท่านช่วยตัดไม้ที่ถูกฟ้าผ่านี้ลงมาให้ข้า เมื่อใต้เท้ากลับไปแล้ว ค่อยให้ที่บ้านจัดห้องทำคลอดไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แม่และลูกก็จะปลอดภัยดาวมงคลจะส่องสว่าง หัวหลางอดดีใจไม่ได้รับไว้ด้วยท่าทางเคร่งขรึมและกล่าวขอบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอบคุณท่านหมอฉิน ขอบคุณมากขอรับ ไม่ต้องขอบคุณข้ามันเป็นวาสนาชินหลิวซีโบกมือและเรียกเฉินผีนายและบ่าวทั้งสองกอดไม้ที่ถูกฟ้าผ่าเดินออกไปอย่างมีความสุข หัวหลางมองส่งอีกฝ่ายไปไกลแล้วจึงค่อยหันกลับมามองฉีเชี่ยนนายท่านท่านได้ยินแล้วใช่หรือไม่ขอรับปรมาจารย์บอกว่าข้าน้อยจะได้ลูกแฝด ฉีเชี่ยนเหลือบตามองยันคุ้มครองให้ปลอดภัยในมือเขายินดีกับเจ้าด้วยจริงๆหัวหลางเกาศีรษะตนเองและยิ้มอย่างไร้เดียงสาเพิ่งจะรู้สึกได้ว่าเจ้านายของเขาดูเหมือนจะอิจฉาอยู่ใช่หรือไม่ หนึ่งจุดเหรินจงบริเวณกึ่งกลางระหว่างจมูกและริมฝีปาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ